안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวสุดน่ารักละครับที่แฟนๆแล้วก็ชาวเน็ตเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็ขำขันกันมากๆเลยนั่นก็คือเรื่องราวของชูวานะครับในครั้งนี้นะครับชูวาเนี่ยเธอได้สร้างเรื่องราวเรื่องใหม่เป็นตำนานอีกหนึ่งตำนานของชูวานะครับในรายการ Weekly Idol อี พี ที่ ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับซึ่งรายการ Weekly Idol ในครั้งนี้นะครับก็เป็น อี พี พิเศษโดยในรายการ episode นี้หรือว่า อี พี นี้นะครับก็จะมีตัวแทนจากวง Idol Group เข้ามาร่วมในรายการครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Pentagon Golden Child Drippin นะครับแล้วก็ (G)I-DLE นั่นเองใน (G)I-DLE นะครับก็ส่งตัวแทนมาสองคนนั่นก็คืออูกีแล้วก็ชูฮวานะครับและในรายการครั้งนี้นะครับก็มีซีนของชูฮวาที่ได้สร้างตำนานไว้ทำเอาแฟนๆที่ดูรายการอยู่เนี่ยขำกันมากๆฮากันมากๆนะครับไม่ได้มีเพียงแค่แฟนคลับแล้วก็แฟนรายการที่รับชมอยู่เท่านั้นชาวเน็ตนะครับก็ขำขันกันไปตามๆด้วยรวมไปถึงเหล่าไอดอลแล้วก็พิธีกรที่อยู่ในรายการตอนนั้นเนี่ยก็ขำแล้วก็ฮากันมากๆเลยชูวานะครับได้โชว์ความสามารถในการเต้นของตัวเองพร้อมกับ inner ที่มีแบบเต็มร้อยมากๆในเพลงกาชีนานะครับของรุ่นพี่ซอนมีโดยในรายการครั้งนี้เนี่ยชูวาเนี่ยก็ได้รับหน้าที่ทำโชว์เพลงกาชีนานะครับแต่การที่เธอนั้นเนี่ยจะโชว์เพียงคนเดียวเดี่ยวๆสวยๆปังๆเนี่ยมันไม่ได้นะครับมันไม่ใช่ชูวาชูวากับอูกีเนี่ยก็เลยได้มีการคุยกันว่าเธอนั้นจะต้องโชว์แบบยิ่งใหญ่อลังการให้สมกับเป็นตัวแทนของไอดอลหน่อยชูวาเนี่ยก็เลยได้ขอความร่วมมือนะครับจากเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่อยู่ในรอบๆนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจากวงอื่นๆก็ตามขอให้มาช่วยจับเก้าอี้ช่วยจับโต๊ะให้หน่อยนะครับตอนแรกเนี่ยพิธีกรแล้วก็คนอื่นๆก็งงกันว่าชูวาจะทำอะไรกันแน่สุดท้ายนะครับชูวาน้องก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนโต๊ะแล้วก็ cover นะครับเพลงกาชีนาของรุ่นพี่ซอนมีเนี่ยอย่างสุดเหวี่ยงเลยจริงๆทั้ง inner ทั้งท่าเต้นนะครับเรียกได้ว่าขนมากันหมดวันนั้นเนี่ยมีพลังเท่าไหร่ใส่เข้ามาในการ cover เพลงนี้เลยนะครับซึ่งชูวาเนี่ยหลังจากที่ทำซีนนี้ออกมาเนี่ยแฟนๆแล้วก็ชาวเน็ตนะครับก็ขำแล้วก็ฮากันมากๆเลยด้วยความตลกทะเลนของน้องนะครับบวกกับความกวนๆเนี่ยแฟนๆก็เลยบอกว่าชูวานั้นเธอเป็นเด็กที่ร่าเริงแล้วก็สนุกสนานมากจริงๆการที่ขึ้นโชว์ครั้งนี้เนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าได้เห็นอีกมุมหนึ่งของชูวาที่น่ารักมากๆและก็ทะเลนมากๆนะครับแถมยังเป็นคนที่มีความกล้าแสดงออกทั้งๆที่ภาษาเกาหลีเนี่ยยังไม่ได้เก่งมากมายอะไรขนาดนั้นแต่ว่าในตอนนี้ดูเหมือนว่าความมั่นใจของชูวานั้นจะเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆจนสามารถแสดงการ cover ครั้งนี้ออกมาได้แบบเต็มเหวี่ยงเต็มสุดเลยนะครับแบบว่าไม่ได้สนใจใครเลยถึงแม้ว่าผมของน้องเนี่ยจะไปฟาดโดนพี่ๆข้างๆนะครับแต่ว่าน้องเนี่ยก็ไม่ได้โฟกัสอะไรเลยโฟกัสเพียงแค่การโชว์ซึ่งการโชว์ครั้งนี้นะครับก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยขำแล้วก็สนุกกันมากๆเลยหลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับในคลิปวิดีโอนี้บอกว่าชูวานั้นน่ารักมากๆทำไมเธอถึงน่ารักขนาดนี้รวมไปถึงยังบอกว่าชูวานั้นน้องมีความมั่นใจขึ้นมากๆเลยดีม มากๆที่ชูวานั้นเริ่มจะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองจริงๆแล้วเธอเป็นคนเก่งมากๆเลยนะและก็ยังมีนะครับคอมเมนต์ที่บอกว่าชูวาฉันอยากให้เธอนั้นสร้างความมั่นใจแบบนี้บนเวทีมากๆเลยเธอน่ารักและเก่งมากๆฉันเชื่อว่าเธอนั้นจะพัฒนาตัวเองไปอีกเรื่อยๆและก็ยังมีคอมเมนต์แซวชูวากันด้วยนะครับโดยบอกว่าให้น้องเนี่ยหลังจากที่เต้นเสร็จจบรายการไปไป take care ดูแลตาพี่ๆด้วยนะครับเพราะแต่ละคนเนี่ยก็โดนผมชูวาเนี่ยฟาดไปไม่ว่าจะฝั่งซ้ายฝั่งขวาส่วนก็มีคอมเมนต์ชื่นชมอูกีนะครับบอกว่า support น้องเนี่ยอย่างเต็มที่เลยทั้งมีการคอยดูแล take care ไปนั่งบังข้างหน้าให้เพราะว่าน้องเนี่ยใส่กระโปรงอาจจะมีบางมุมของกล้องนะครับที่อาจจะทำให้มีภาพที่ไม่ดีอูกีเนี่ยก็ปกป้องแล้วก็ช่วย save ตัวน้องเนี่ยเต็มที่มากๆเลยเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักระหว่างพี่แล้วก็น้องในวงนะครับที่สำคัญนั้นเนี่ยชูวานะครับดูเหมือนว่าจะถูกชื่นชมจากคลิปวิดีโอนี้กันอย่างมากมายเลยยอดวิวของคลิปวิดีโอนี้นะครับจากรายการที่นำเอามาลงในช่อง All the K-pop นะครับมียอดวิวเนี่ยสูงถึง สามแสน กว่าวิวและก็ยอดกดไลค์เนี่ยมากถึง หนึ่งจุดสาม หมื่นไลค์นะครับโดยคลิปวิดีโอนี้ก็ลงมาตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับแต่ว่าแฟนๆเนี่ยก็ยังเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็พูดถึงกันอยู่เรื่อยๆเลยเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักของชูวานะครับที่ประทับใจแฟนๆแล้วก็เรียกเสียงฮือฮาได้ดีมากๆเลยสำหรับใครที่เป็นเมนน้องหรือว่าใครเนี่ยที่เป็นเลเวอร์แลนด์ติดตามไอดอลมานะครับทุกคนก็น่าจะพอรู้กันมาอยู่แล้วนะครับสำหรับชื่อเสียงของชูวาในด้านวาไรตี้น้องเนี่ยเอาอยู่แล้วก็ทำได้ดีมากจริงๆโดยไม่สนเลยนะครับว่าตัวเองนั้นเนี่ยภาพลักษณ์จะออกมาเป็นยังไงขอให้ได้โชว์ขอให้ได้ขำไว้ก่อนและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับที่การันตีแล้วว่า sense ด้านวาไรตี้ของชูวาเนี่ยไม่ได้เป็นรองใครเลยนะครับแถมยังทำได้ดีมากๆถูกอกถูกใจแม่ยกชาวเกาหลีกันอย่างมากมายเลยทีเดียวสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของชูวาแล้วก็แฟนคลับของ (G)I-DLE นะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันดูคลิปวิดีโอนี้ของชูวาแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างชื่นชอบหรือว่าตลกกับที่น้องทำไหมนะครับก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยที่ใต้คลิปนี้สำหรับคลิปนี้อมก k-pop ของเราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ช่องอมก k-pop ของเราไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ (G)I-DLE กันนะครับในตอนนี้เนี่ยทั้งห้าคนนะครับงานชุกงานชุมมากๆเลยไม่ว่าจะหยิบจับอะไรจะเดินไปไหนก็มีแต่คนให้ความสนใจรวมไปถึง World Tour นะครับก็มาติดตามเป็นกำลังใจให้กับ (G)I-DLE กันสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้จริงๆแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง